ที่จะรีวิวไส้กรอกของชัยนาทมันขึ้นว่าไส้กรอก
รวม
รวมนี่ คนชัยนาทเขาเรียกไส้กรอกใช่ไหมเนี่ย
รสชาติเป็นไง
ล้วน แป้งล้วน
แป้งล้วนๆ
สิ่งที่เราขาดตอนนี้คือทิชชู่ ในห้อง
ทำไมปลุกพี่เช้าจัง ว่ามันคนแก่จังเลย ติดอยู่10 โมง
แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้มันของปลอม
มันก็
เดี๋ยวพี่จะลองกินให้ดูนะมันกินได้จริงใช่ไหม
สีชมพูเหรอฉันก็มันไม่ใช่สีแดงเหรอแบบเนี้ย
มันกินได้ เดี๋ยวลองกิน
ไม่เอา
เห็นด้วยอ่ะ
มันเปรี้ยวอ่ะ
น่าให้ดมกลิ่นอีชมพูอ่ะ นะมันแปลกอ่ะ
กลิ่นมันเขาบอกว่ารสนมเย็น
กลิ่นไม่ดีเลยมันกลิ่นแบบ กินที่สบาย เฮ้ยเผื่อแม่ค้าเขาดูอยู่
เป็นไง
มันก็กินได้แหละ
รสชาติเป็นไง
ล้วน แป้งล้วน
แป้งล้วนๆ